สวัสดีครับก็พามาชมของโบราณโบราณนะครับ ขนมย้อนยุคกันนะครับผมนี่น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ตลาดสามชุก100 ปีนี่เองนะครับ ผมสุพรรณบุรีนี่ถั่วนะครับกรอบๆมันทุกเม็ดนะครับ อร่อยนะครับนี่ขนมทั้งนั้นเลยของหวานๆนะครับ ใครที่ อยากกินขนมก็มาได้นะครับ นี่ต้มแกงทุกอย่างก็อร่อยอร่อยนะครับ ของสุพรรณบุรีอร่อยทุกอย่างนะครับ ผมจะหาว่าผมคุยโม้นี่ผักบุ้งยอดสวยๆจากนาเลยนะครับผักบุ้งนา ผักกระเฉดอร่อยมากครับนี่มะยมนะครับมะยมแบบเสียบเป็น เหมือนลูกชิ้นนะครับ <laughs> อันนี้บะจ่างนะครับ อร่อยถูกหลักอนามัยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ไปเที่ยวกันได้นะครับ ที่บ้านผมนี้เองนะ สุพรรณบุรีละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ผมนี่ <laughs>